ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสยามนิชชิน krisanatour ยกล้อธันวาหรรษาทัวร์อารยสถาปัตย์ในงานมหัศจรรย์พรรณไม้นานาชาติครั้งแรกแห่งแดนอีสานที่จังหวัดขอนแก่น สี่สิบเอ็ด ปีกนอ.การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเดินหน้าปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ในนิคมอุตสาหกรรมทั่วไทย ทีมดาราออสตาช่องสามกับทีมวพนสามกระทรวงพลังงานลงสนามฟาดแข้งศึกฟุตบอลการกุศลเพื่อกองทุนสุขภาพกับสภาวะโลกร้อน
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ
ถึงเดือนธันวาพาโลกสวยแต่ไม่ใช่ไทยเฉยนะครับ
แช่น้ำแล้ว
ไปท่องเที่ยวทัวร์อารยสถาปัตย์เพื่อชาร์จแบตเพิ่มพลังให้กับชีวิตเอาไว้รับมือสถานการณ์ต่างๆในปีหน้า เริ่มกันที่เมืองดอกคูณเสียงแคนจังหวัดขอนแก่นกับงานมหัศจรรย์พรรณไม้นานาชาติ สองพันสิบสาม ที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างสวยงามอารามตา
อยู่นั้นดอกไม้ ขยายกลิ่น
สวัสดีครับนายกธีรศักดิ์คร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
คุณกฤษณะครับนะฮะ
โอ้โหงานใหญ่งานแรกตะการตางานสร้างครับงานอะไรครับนายกครับ
มหัศจรรย์พันไม้นานาชาติครั้งที่หนึ่งครับ
โอ
นะฮะของเทศบาลนครขอนแก่น
้ ครั้งแรกเลยที่จัดที่ขอนแก่นแดนอีสาน
นะครับ ครั้งแรก ใช่ฮะครั้งแรกเลย
มีอะไรบ้างครับที่เป็นสีสันตะการตาเนี่ยครับ
คงจะเรียนอย่างนี้ฮะในการจัดงานเนี่ยเรามีทั้งหมดแปดโซนด้วยกัน
ครับ
ที่ชมด้านหลังนี่เป็นโซนที่สองเป็นโซน
อ่า
อืม
หอแคนหลวง และพันไม้ดอกที่จัดประดับอยู่ตรงนี้จะเป็นรูปผีเสื้อนะครับต้องขึ้นต้องขึ้นไปที่หอถึงจะได้เห็นความงาม
ครับ อ๋อ
อ่าโซนที่หนึ่งก็คือซุ้มทางเข้า
ครับผม
แล้วถัดไปด้านข้างนี่เรานี่จะเป็นทุ่งดอกไม้
อ๋อ
อืม
นะครับถัดจากทุ่งดอกไม้ไปก็จะเห็นโซนสวนสัตว์
ครับ
โอ้โห
อ่าแล้วก็จะมีสวนแนวตั้งนะครับแล้วก็จะมีสะพานที่เป็นรูปหัวใจหกดวงใหญ่ๆ
อืม
โอ้
เฮ้ย
อ่า
โหนี่
อันนี้เราต้องไปเลยอะ
อ่าแล้วก็แล้วก็โซนโซนไฮไลท์เลยนะฮะ
<chuckles> ครับ
โซนไฮไลท์เลยก็คือโซนที่เป็นสวนของสวนลิลลี่ดอกคาร์เนชั่นดอกทิวลิปนะครับแล้วก็สารพัดแต่ตรงนั้นจะสวยมากๆนะ
อืม ครับ
แล้วทำไมมาจัดงานเทศกาลพันไม้ฮะไม่ไปจัดงานไดโนเสาร์อลังการ
ฮะ ฮะ เราเรา
งานข้าวเหนียวอะไรเงี้ยของ
ฮะ เราจัดเราจริงๆเราประกาศขอนแก่นเป็นเมืองกิจกรรมและนี่เป็นหนึ่งงานที่เรารอคอยและใฝ่ฝันมานาน
ขอนแก่นเนี้ย
อืม
มหัศจรรย์พันไม้เพราะว่าเรามองว่าเป็นงานที่คนขอนแก่นและคนอีสานน่าจะมีโอกาสเข้าถึง
ประกาศตัวเป็นเมืองกิจกรรม จัดงานทั้งปี สิบสอง เดือนนะครับ ที่ขาดไม่ได้ต้องมี Universal Design
ถูก
ใช่
หรืออารย
ต้องครับ
แล้ว
สถาปัตย์
อ่า
เอากันเลยที่นี่
ถูก
นายกที่ไหนนี่บึงอะไรนะ
นี่ที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างนะครับ
มีอารยสถาปัตย์ขนาดไหนครับเนี่ยฮะ
ก็คือเราแต่ก่อนเนี่ยเราแทบจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุหรือคนพิการเลย พอเราทำโครงการที่ต่อเนื่องจากของคุณกฤษณะนี่แหละฮะแล้วก็ใช้ชื่อโครงการขอนแก่นเมืองใจดี
อืม
Universal Design
ครับ
เป็นขอนแก่นเมืองใจดีการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล
อ่า
แล้วก็มีการปรับปรุงทางลาดทางชันนะครับปรับปรุงสัญลักษณ์ปรับปรุงที่จอดรถ
ครับ
ห้องน้ำให้คนพิการนะครับแล้วก็มีมีให้บริการวีลแชร์ในช่วงที่ที่มาเที่ยวงานนี้ด้วย
อ๋อ
ห้องน้ำที่สวนสาธารณะยุคใหม่ของขอนแก่นก็มีการปรับปรุงอารยสถาปัตย์เข้ามา
ใช่ค่ะ
นี่แต่เดิมมีแต่ขั้นขั้นนะฮะ
ใช่ฮะ
ก็เป็นอุปสรรคของคนที่นั่งวีลแชร์
ใช่
เราก็แค่ลาดปูนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะนายกฮะ
ฮะ ใช่ฮะ
นี่ฮะก็เกิดความสะดวกปลอดภัย
ฮะ
เป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม
ฮะ
อันนี้ว่าเมื่อก่อนมีแค่ห้องน้ำหญิงหรือชายซ้ายขวาอันนี้ทำนานยังฮะนายกครับ
ใช่ นี่ฮะก็พอทำโครงการแล้วก็พอเตรียมอาจารย์พันไม้แล้วก็เตรียมไว้เลยห้า
อ่ะเปิดบานสไลด์ใช่ไหมฮะ
ห้า
นี่ขอนแก่นโมเดลเนี่ยขอนแก่นยุคใหม่ดูเข้ามา
ห้ากว้างขวาง
อ่าดูฮะแม้ว่าจะไม่สูงแต่ก็มีความสำคัญนะครับนี่นายกฮะถ้าเกิดเป็นแบบนี้แบบเดิมก็จะเข็นลำบาก
ใช่ ใช่ฮะ ใช่
แล้วก็แค่ลาดปูนให้มันเชื่อมต่อกัน
ใช่ครับ
ให้ราบเรียบติดกันนะก็สะดวกมากขึ้น
ก็สะดวกมากขึ้นฮะ ฮะ
นี่ดูฮะนอกจากนี่คนทั่วไปนี่เด็กๆเนี่ยเด็กๆก็นั่งรถเข็นมากับคุณย่า
อ่าคุณแม่ก็มา
นี่ดูดูนี่ผู้สูงอายุกับเด็กเล็กนี่โอ้โห่ภาพนี้ดีมากเลยไหม
อ่า ใช ได้เที่ยว ได้เที่ยวอย่างมีความสุข
คุณยายก็มามีความสุขออกจากบ้านไปเที่ยวได้พร้อมกับหลานเลย
อ่า อ่าใช่ หลานด้วย
อ่ามาอยากไปเที่ยวต่อเลยไปเที่ยวต่อแล้ว
<laughs> นี่ก็เป็นห้องน้ำคนพิการที่จัดเตรียมเอาไว้ฝั่งนี้ก็มี
โอ้โหนี่คือประโยชน์ที่เห็นอย่างชัดๆเลยนะนายกฮะ
อ่าใช่
ทั้งครอบครัว
คนไปหาภาพนี้หาชมยาก
ทั้งตระกูลเนี่ยนะมาเที่ยวมีความสุขในพื้นที่สาธารณะ
อ่า อ่า ใช่ฮะ
ที่เราปรับปรุงพัฒนาขึ้นมา
ใช่
นี่สังเกตอย่างนะครับนายกครับ
ครับ
คนที่มาเที่ยวเนี่ยจะมาเป็นครอบครัวนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเป็นความ
ทั้งผู้สูงอายุพ่อแม่แล้วก็ลูกหลาน
เป็นความตั้งใจของเราเลยฮะเราอยากให้เป็นพื้นที่ของครอบครัวจริงๆ
และไม่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะฮะ
ครับ
จะเป็นสวนสาธารณะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่มีการปรับปรุงกันแบบเต็มพื้นที่
ครับ
แล้วก็จะมากขึ้นมากขึ้นเต็มพื้นที่ขอนแก่น
ครับ ครับ
ในอนาคต
ถูกต้องฮะ ตั้งใจจะขยายไปทั่วเลยนะฮะ
ที่สำคัญนะตึกอาคารสถานที่ราชการโดยเฉพาะที่ทำการของเทศบาลนครขอนแก่น
ครับ
ก็มีการปรับปรุงอารยสถาปัตย์ให้เกิดความ
สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและก็เท่าเทียมครับ
นั่นแหละครับงานมหัศจรรย์พรรณไม้นานาชาติ สองพันสิบสาม สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ถึง สอง มกราคมต้นปีหน้าที่บึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่น ช่วงหน้าไปดูอารยสถาปัตย์ในโครงการขอนแก่นเมืองใจดีออกแบบเพื่อคนทั้งมวล